สวัสดีครับ วันนี้มาตีมิ้มให้ตานะครับผม อยู่ที่สวนครับผม มากันสามคน เนี่ยครับผมเจ้าตัวเล็กแล้วก็นี่ ครับ หลังใหญ่อยู่นะครับผม ก็เนี่ยครับผมตา ชอบกันมานานแล้วครับผมตั้งผมเป็นเด็กเลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูมิมกัน เฮ้ยหนูลุกเร็ว
ตี
หมวก ไปเอาหมวกน้องทำไม
ไม่ต้องใช้หมวกหนูอะ หนูไม่กลัว
<coughs> มิมก็รังใหญ่นะครับผมอ่านว่าน้ำดีนะครับผม เพราะว่า มันมากินได้ดอกอ่า อะไรนะ ตาเขาเรียกว่า
ดอกขี้ควาย
<laughs> ไม่ไม่ใช่ขี้ควาย ไอ้ดอกไอ้ ผักไผ่ไรขี้ควายเนี่ยครับ เนี่ย แต่นี่มันยังไม่บานเนาะเนี่ยสวน
ไรขี้ควาย
นะครับผม ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ subscribe นะครับผม นานเลยนะครับผมเป็นเดือนแล้วไม่ได้ทำคลิปเลย เพราะว่าฝนมันตกทุกวันนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูมิมกัน อ่า อันนี้ก็ไม่ได้ตีเอาเองนะครับผมก็ตีให้ตาเขานะครับผมเผื่อกันช่องเหงาเนาะมาทำคลิป ด้วยนะครับผมมิมอยู่กับต้นข่อยรังใหญ่ รู้สึกว่า อือหือจะล้างแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่ามัน เปิดตัวด้วยเนาะ เนี่ยครับผมมิมดำๆเนี่ยมืดเลยนะครับผมมันครึ้มด้วย แต่หัวน้ำออกปีกนะครับผม ไปเดี๋ยวลุ้นกันครับผม
นี่ครับ ขึ้นแล้วครับผม นี่ครับผม พี่ชายขึ้นไปแล้วครับผม
ขึ้นยากหน่อย
เห็นไม้ไผ่นี่ขวางกล้องนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเอาไว้ลนมิม นี่ครับมิมอยู่ข้างบนนะครับ อยู่กับต้นข่อยนะครับ
ฝนตกเมื่อคืนด้วยลื่น
ฝนตกเมื่อคืนลื่นด้วยนะครับผม นี่ครับ มิม ดูทรงแล้วแก่แน่นอนครับ
ล้างเลยฮะ
แทบถือว่า ล้าง นะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันมานานนะครับ ได้ทำคลิปลงเลยนะครับ นี่ครับ
ไม่มีตัวอ่อนเลยจ้า
ไม่มีตัวอ้วนนะครับแต่ว่า
แต่น้ำเนาะ
มีนางพญา
พี่โยบอก น้ำดีนะครับ
นางพญาเยอะมาก โอ้ยออกดอกเลยพ่อ
นี่ครับ
โหนางพญาเพียบเลย แม่ได้วันนั้นก็ดีเนาะ
โอ้แจ๋วเลย
พี่โยบอกนางพญาเยอะนะครับ
ให้ตาเอาน้ำหวานให้ตาเลยป่ะ
อืม
ให้ตาไปกินเนาะ
เอาแล้วเข้าไปนะนี่ครับเขย่านะครับ
ให้ยาเขาให้ตาเขาไปทำยา
เดี๋ยวรอดูกันข้างล่างอีก ทีนะครับผม อันนี้ครับผม ลงมาแล้วครับ ข้ามหัวน้ำลงมาเลยครับผม
มิมก็แก่คนก็แก่
<laughs>
อ่าเลยอย่างนี้
แก่ทั้งมิมแก่ทั้งคมเลยเหรอ
โอ้ย
นี่ครับ
คนตีก็แก่แล้ว
ยากนะครับลงยากนี่ครับ
อืม
มีไม้ไผ่กั้นอยู่ด้วย
มิมก็แก่
ไปเดี๋ยวไปดูกันใหม่
อันนี้ครับลงมาแล้วครับ
สวยๆ บิ๊กบิ๊กเอาให้ตา
หัวน้ำสวยนะครับแต่ว่าแก่ นี่ครับ
อ่ะเอาลงมาแล้วครับผม แก่นะครับผมคนตีก็แก่ นะครับ <laughs> ปิดตาสวยนะครับผมเดี๋ยวให้ ตาเข้าไปไปเดี๋ยวผมไปดู ลองเลาะเลาะหาดูนะครับผมเผื่อจะเจอนะครับผมถ้าเจอก็จะเห็นคลิปนะครับผมไปครับ
เดี๋ยวครับผม หลังที่จาก ไปตีให้ตาเสร็จนะครับ ก็มาดูกันอีกนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งหลังนะครับดำๆนะครับ ก็ให้เจ้าตัวเล็กเข้าไปตีครับผม
อ่ะเมื่อกี้มัวไปดูมิมนะครับผมก็ให้น้องชายถ่าย นะครับผมเจ้าตัวเล็กเข้าไปแล้วนะครับผม <coughs> ปรับแสงไว้เยอะมั้งเนี่ย
เท่าเดิม
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับผมว่าน้ำดีหรือเปล่าเมื่อกี้ตีให้ตาหัวน้ำปิดตาเลยนะครับผมก็ มาลุ้นรังนี้ดูนะครับผม เจ้าตัวเล็กบอกไม่มีน้ำนะครับผมก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับผมก็ยังไม่ หาพอเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมกันช่องจะเหงานะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ นะครับผมก็
มันก็พอมีอยู่
ไม่รู้จะ หาอะไรกันแล้วครับผม
ต่อยนะพ่อเต็มตัวเลย
ต่อยไง
อืมดู
ไปเดี๋ยวลุ้นกัน แต่ตัวเห็นแล้วครับผมถอดตรงกลางนะครับผม อ่ะเอาออกมาแล้วน้ำไม่มีนะครับผมนี่ หนูโชว์ดิ ตัวอ่อนชายล่างนะครับผมถอดตรงกลางเนี่ยฝนตกมักจะเป็นแบบนี้ครับผมมี น้ำไม่มีแสดงว่าเขตนี้ไม่มี อาหารกินนะครับผม ไป กลับบ้านนะครับผม
นี่ใครไม่เชื่อว่ามันมีน้ำนี่
นี่โบเลยไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำแต่ยังได้กินลังอ่ะ
<laughs> ยังได้กินลังเนาะ
ฝอจัก
<laughs> ดูตำหน้า ไปครับสวัสดีครับ
ไม่มี
หยดเดียวไม่มีเลย
ผม
ไม่มีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย